เรายังคงอยู่ในศิลปะแห่งสงครามของซุนวูกันต่อนะครับเนาะมาถึงตอนที่ 4 แล้วฉบับที่4นะครับ Land Battle เนาะหลังจากนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของ
A commander goes to war with the army that he has.
unit แต่ละ ประเภทนะครับ กองทัพของเราเนาะ
And in this challenge, you will learn advanced tactics which will help you gain the upper hand on
ว่าใครชนะอะไรแพ้ อะไร จะว่าด้วยเรื่องของ การทำสงคราม แล้วนะครับ เราจบเนื้อหาเกี่ยวกับการทำ economy ละตอนนี้เข้าสู่เรื่องของการจัดแจงกองทัพและสู้กับศัตรูอย่างไร ให้ เสียจำนวนมีจำนวนผู้เสียชีวิตหรือว่ามีจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับทำศึกอย่างไรให้ได้เปรียบ กว่ากองทัพศัตรูเนาะในทุกๆด้านนะครับอะไรแบบนั้นเป็นต้นภารกิจก็คือการกำจัดกองทัพศัตรูทั้งหมด6กองด้วยกันนะครับที่เตรียมพร้อมจะมาบุกเราเนาะ เบาะแสตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของแต่ละประเภทเนาะประเภทของกองทัพนะครับพลธนูแพ้ทางอะไรชนะอะไรเป็นต้นนะฮะเรามาดูกันเนาะก่อนที่เราจะทำสงครามทุกครั้งจะเป็นการดีมากนะครับข้อ1นะฮะบอกไว้ว่าเราจะเป็นจะต้องศึกษาเกี่ยวกับพื้นผิวภูมิภาคนะครับที่ไหนมีเนินที่ไหนมีผาที่ไหนมีมุมสูงมุมต่ำนะครับสามารถใช้เป็นข้อได้เปรียบได้ ศึกษา ภูมิภาคก่อนศึกษาสภาพแวดล้อมก่อนทำสงครามทุกครั้งก็จะช่วยได้นะครับ ข้อ2เนี่ยจะพูดในเรื่องของประเภทของ unit นั่นแหละว่ามีอะไรบ้างแต่ละประเภทดีเสียยังไงเริ่มที่นักธนูนะครับ archer เนาะจะค่อนข้างใช้ได้ดีเลยกับพวกทหาร Men at Arms แล้วก็พลทหารหอกนะครับ Men at Arms ที่นี่ก็เหมือนเป็นทหารดาบโล่สายแท้งถึกๆเดินช้าๆอะไรแบบนั้นเป็นต้นธนูจะชนะได้นะครับแต่ถ้า Men at Arms มาเยอะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีธนูยิงแทบไม่เข้าต้องใช้จำนวนแล้วก็ใช้พื้นที่สูงช่วยนะครับธนูจะมีประสิทธิภาพมากๆเลย เป็นต้นนะครับแต่ธนูเนี่ยจะแพ้ทางพวกทหาร skirmisher นะครับในเกมนี้ก็เป็นเหมือนทหารถือหอกถือโล่นะครับเป็นหอกปลาอะไรอย่างนั้นมันจะมีหอกสองประเภทเป็นหอกเอาไว้แทงกับหอกปลานะครับก็พลทหารธนูพลทหารใช่พลธนูเนี่ยจะแพ้พวกทหารหอกปลานะครับแล้วก็ cavalry เนาะพวกพลทหารม้าลาดตระเวนอะไรแบบนั้นเป็นต้นหรือว่าม้าทุกประเภทธนูจะแพ้นะครับเพราะธนูเขาเดินช้าเนาะเจอความเร็วพุ่งเข้าใส่นางก็จะแบบมีปัญหานิดนึงอะไรอย่างนั้นแต่ว่านางเนี่ยใช้ได้ดีในการที่จะ hit and run นะครับหมายความว่าเราคุมนางดีๆเนี่ยนางก็จะเก่งมากๆนะครับกดนางตีตีเสร็จแล้ววิ่งตีเสร็จแล้ววิ่งยิงเสร็จแล้ววิ่งยิงเสร็จแล้ววิ่งอะไรเงี้ย นางจะค่อนข้าง OP มากๆแต่ว่าขึ้นอยู่กับการคุมของแม่ทัพด้วยของเราด้วยครับมาดูกันที่ตัวที่3นะครับ Men at Arms เนาะสายแท้งของเกมนี้เลยนะสายระยะประชิดค่อนข้างใช้ได้ดีในการจัดการกับพวกสิ่งก่อสร้างแล้วก็ทหารราบบางประเภทนะครับส่วนใหญ่ก็ทหารราบถ้าประชันหน้ากับสาย tank Men at Arms เนี่ยถึงขั้นต้องถอยกันแทบทุกรายนะครับแต่ว่า Men at Arms เนี่ยจะแพ้พวกทหารม้านะครับแล้วก็ทหาร rank unit บางตัวอย่างธนูเงี้ยถ้ายิงที่จากที่สูงก็เข้าถึงตัวไม่ได้ธนูก็ชนะได้แต่ถ้าเข้าถึงตัวเมื่อไหร่ธนูก็แพ้นะครับอะไรอย่างนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำนวนด้วยเนาะซึ่งถ้าหลักๆแล้วเนี่ย Men at Arms จะแพ้อะไรที่สุดเท่าที่ผมดูนะครับ มันแข็งที่สุดแล้วอะ <laughs> มันจะสู้ธนูมันก็สู้ได้นะแต่มันก็ต้องมาจำนวนระดับหนึ่งมันสู้ทหารม้าก็ได้นะถ้าทหารม้าเขาคุมไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าประจันหน้ากันตรงๆมันสายแท้งไงครับถึงมันจะตีมันจะเดินช้าก็เถอะแต่มันตีแรงด้วยนะตีแรงถึกด้วย เป็นตัวที่ค่อนข้าง OP ระดับหนึ่งเลยนะครับเท่าที่ผมเล่นมานะ มันจะแพ้ก็ต่อเมื่อโดนลุมจริงๆนะครับ <laughs> ประมาณนั้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะแล้วแต่ประเทศด้วยนะครับ มาดูกันที่ พลทหารหอกนะครับทหารหอกเนี่ยใช้ในการที่จะทำ damage กับทหารม้าโดยเฉพาะอย่างนี้เกิดมาเพื่อแก้ทางทหารม้านะครับนางจะมีโบนัส damage กับทหารม้าด้วยแต่ว่าข้อเสียคือแกแทบจะแพ้ทางทุกตัวเลยนะฮะ เขาแพ้ทางเกือบทั้งหมดยกเว้นทหารม้านั่นเองอันนี้อันตรายตายง่ายมากไม่มีเกราะนะครับทหารหอกนะ skirmisher ก็คือทหารหอกที่มีโล่เนาะทหารหอกเอาไว้ป่าใช้ในการเอามาแก้ทางนักธนูนะครับแล้วก็แก้ทางพวกทหารหอกแต่ข้อเสียอีกอย่างก็คือ ตัวอื่นที่ไม่ใช่2สายนี้นะครับเขาจะแพ้มากๆโดยเฉพาะศัตรูที่ ทำให้เขายิงไม่ได้ทำให้เขาปาหอกไม่ได้หรือศัตรูที่เข้าใกล้เขาเกินไปใครก็ตามที่เข้าใกล้ skirmisher ได้เนี่ยเขาจะรู้สึกแพ้เลยนะอย่างทหารม้าวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าสมมติมันมาเยอะเกินแล้วเข้าถึงตัวได้เมื่อไหร่ skirmisher กากไปเลยนะครับ damage ไม่มีเลยเพราะว่าปาหอกไม่ได้เลยอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ skirmisher เนาะมาดูกันที่ตัวสุดท้ายนะครับเป็นทหารม้าลาดตระเวนนะครับ scout cavalry เนาะใช้ได้ดีในการกำจัดพวกทหารตีไกลนะครับก็พวกพลธนูหรือว่าพลทหารหอกทหารหอก skirmisher สิหอกปาก็ได้นะครับ scout cavalry จะชนะทางพวกนี้แต่เขาจะแพ้พวกทหารหอกแน่นอนนะครับเป็นม้าเนาะแพ้หอกแล้วก็กลุ่มพลธนูที่มาจำนวนเยอะๆก็จะแพ้ได้เช่นกันนะครับกำลังวิ่งวิ่งอยู่ทีม้ามาเร็วก็จริงอะแต่ธนูยิงใส่กรับยังไม่ถึงตัวตายก่อนอะไรอย่างนั้นเป็นต้น นะครับมาดูกันที่ข้อมูลของทีมลาดตระเวนนะ แน่นอนถ้าใครอยากจะกรอก็กรอเลยนะผมแบ่งข้อมูลไว้ข้างล่างแล้วแบ่งตัวเนื้อหาไปแล้วเนาะอันนี้บอกเผื่อไว้ อ่ะมาดูกันที่รายงานนะครับรายงานของทางลาดตระเวนบอกไว้ว่าตอนนี้กองทัพของเราอยู่ในช่วงยุคของ Feudal Age นะครับประกอบไปด้วยนักธนู skirmisher Men-at-Arms พลทหารหอกแล้วก็ทหารม้าลาดตระเวนทั้งหมดทั้งมวลนี้ขออนุญาตใช้ภาษาซับศัพท์นะครับมันจะพูดง่ายกว่าเนาะแล้วก็อันนี้เป็นแค่ unit เบื้องต้นนะครับยังมี unit หลังๆอีกเนาะสำหรับยุคหลังๆด้วยในยังไม่นับ unit ทางน้ำนะแล้วก็ยังไม่นับ unit พวกที่เป็น building ครับพวกที่เป็น unit battering ram อะไรเงี้ยที่จะเป็นพวกรถไม้ สะพานที่เอาไว้ป้ายกำแพงเอาไว้พาดกำแพงเพื่อปีนขึ้นไปอะไรอย่างนั้นรถกำแพงครับผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะนั่นแหละประเภทนั้นก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ อ่ะส่วนฝั่งศัตรูเองก็อยู่ในยุคเดียวกันกับเรานะครับ Feudal Age เนาะก็เตรียมพร้อมบุกเราเต็มทีแล้วนะครับเป็นสีแดง มา
Welcome. In this challenge, you must defend several areas against enemy attacks.
เราต้องคอย ปกป้องนะครับ กันไม่ให้พวกศัตรูบุกเข้ามา นี่คือภารกิจด่านนี้
Choose the units that are best suited to fend off each enemy army, and try not to lose too many of your own soldiers.
เลือก unit ที่คิดว่า สามารถชนะทาง ศัตรูได้ และอย่าพยายามเสียทหารของตัวเอง มากเกินไป
Consult the hints section if you need a reminder about unit strengths and weaknesses.
ถ้าสงสัยว่าใครแพ้ทาง อะไรชนะอะไรก
The enemy is preparing to attack you.
ด F6 เปิดดูหน้าต่าง Objective นะครับแล้วก็ไปที่ hint ดูซ้ำได้เรื่อยๆเนาะ
Study the composition of the enemy forces and choose the soldiers that you want to send into battle by selecting one of the unit types available to you.
เอาล่ะ อันนี้เป็น กลุ่มแรก ดูแล้วเป็น ทหารม้าใช่ไหม มันเอาทหาร Scout Cavalry มานะครับเราจะเอาอะไรไปชนะเขาล่ะมาดูกันที่ภารกิจข้างบนก่อนนะครับทั้งหมด6 wave ชนะให้หมดนะแล้วก็ถ้าเราไม่เสียใครเลยนะครับจะได้เหรียญทองนะแต่ถ้าตายไป1คนปุ๊บเราจะได้เหรียญเงินทันทีเลยนะฮะหรือถ้าตายมากกว่า1ก็ประมาณ6คนหรือ11คนผมจำไม่ได้จะได้เหรียญทองแดงนะถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ได้เหรียญเลยนะครับผ่านเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นจะพยายามเอาเหรียญเงินแล้วกันเหรียญทองคงจะยากนะครับ ทหาร Scout Cavalry เนาะแพ้ทหารหอกนะไป เลือด45โจมตี3แต่เกราะเขาไม่มีเลยนะเห็นไหมเกราะตีใกล้ก็สูงเกราะตีไกลก็สูงนะ วิ่งระดับความเร็วระดับปานกลางนะครับมีโบนัส damage 15แต้มให้กับพวกทหารม้านั่นเอง ไป ถ้าเป็นทหารม้ามันจะจิ้มแรงมากๆเลย ลุยครับ ไปเมาส์ผม เราจะให้เขากระจายตัวนิดนึง แล้วก็เข้าแล้วพยายามเช็คดีๆนะว่าเขา ลุมตัวไหน ตัวนี้โดนถอยมา ล่อไว้โอเค ครบ5คนเหมือนเดิมเรียบร้อยเพราะถ้าผมไม่คุมตัวนี้เนี่ยมันจะเอาตัวนี้ตายก่อนนะตัวนี้เลือดน้อยจะเอาตัว นั้น
The enemy is about to launch a second attack.
ต่อไปกลุ่มที่ 2 เป็นนักธนูนะครับ
Choose the right unit to repel these enemy archers.
นักธนูแพ้ skirmisher เนาะเกิดมาเพื่อแก้ธนูโดยเฉพาะไป skirmisher เรียงแถวหน่อย เดินเป็นแนวขวางครับ ใช่เพราะว่ามันจะเดินเป็นแถวตรงมา เราก็เวลาเราโยนเราจะได้เปิดก่อนนะฮะ แบบนั้นแล้ว damage มันก็จะคล้าๆกัน แต่ถ้ามันเล็งตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยผมจะต้องเอาตัวนั้นถอยนะครับ แต่ตอนนี้มันโยนคล้าๆกันผมก็เลยสามารถยืนได้สบายๆเนาะ wave 2 wave แรกอะยังสบายๆครับ wave 3นี่แหละที่ผมจำไม่ผิดนี่คือแบบเริ่มแล้ว อ่ะ ต่อไปเป็น
Now the enemy is sending a group of skirmishers.
ศัตรูส่ง skirmisher มานะครับ
Choose the right counter and defend your land.
เราจะเอาอะไรไปมันเอา skirmisher มา skirmisher เหรอ skirmisher แพ้อะไรนะแพ้ตัวระยะประชิดที่มันเข้าใกล้เร็วเกินมันจะแพ้พวกที่วิ่งเข้าประชิดตัวมัน ก็คงจะต้องใช้พวกทหารม้าละมั้ง เดา มันไม่ได้บอกว่าเป็นใครเฉพาะเจาะจงแต่ขอเข้าถึงตัวมันเร็วๆมันจะโยนหอกไม่ได้นะครับแล้ว damage หอกมันจะเบา งั้นผมขออนุญาตเอาม้าดีไหมเนาะ เดี๋ยวนะฮะ skirmisher ถ้าใช้ม้ามันก็หอกนะกว่าจะวิ่งเข้าไปม้าผมตายก่อนอ่ะอย่างน้อยตาย1ตัว2ตัวเนี่ย เปลี่ยนใจละ เอา Man at Arms ใช่สายแท้ง มาดูครับ Man at Arms มันจะเดินช้ามากนะแต่ถึกมากๆเพราะเขาหนักโล่หนักชุดเกราะเนาะ มา เข้ามาประมาณตรงนี้ เราจะให้เขา แยกออกแบบนี้ครับแล้วก็เข้าพร้อมกัน ตีโอบด้านหลังไว้ เพราะว่ามันจะพยายามจะหนีนะฮะ แบ่งกันตี ใช่ตัวนั้น อันนั้นไล่ตัวนู้นเยี่ยม มันก็จะมั่วๆหน่อยนะครับแต่มันพยายามถอยตลอดเลย เพราะมันรู้ว่าระยะประชิดมันสู้เราไม่ได้นะเนี่ย AI ฉลาดมาก ผมเลยต้องมาเล่น tutorial ก่อนพวกนี้แหละ เพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยจะเร็วกว่าเราหน่อยๆนะฮะ ไหวไหมเนี่ย <laughs> จะเข้าฐานแล้วล่ะ มับ หนีไปไหน โอ้ยนึกว่าจะไม่รอด
Enemy men-at-arms approach from the south.
เอาศัตรูเอา Man at Arms มาลั่งเอาสายแท้งมานะครับเราจะอะไรไปแก้ครับ
We must stop them.
สายแท้งแพ้ธนูปะหรือว่าหอกนะ มันแพ้ใช่มันแพ้ทหารม้าด้วยนะแต่ are weak against cavalry เหรอทหารม้าก็แพ้เหมือนกันนะบางทีมันถึก เดี๋ยวผมดู damage ทหารม้าก่อน 3 บวก 2 attack 3 กับ 2เหรอก็คือ damage ม้ากับ damage ตัวเองปะ แล้วระยะไกลของธนูล่ะ4 attack rank 4หอกปลาเนี่ย damage แค่2 2 attack แต่4 rank 4ใช้ต่อกรธนูกับพลหอกงั้นผมขอนักธนูนะครับ เพราะว่ามันเดินช้ามากเราก็จะใช้วิธีการ movement เอาตอนแรกผมชั่งใจระหว่างนักธนูกับพลทหารม้าแต่ทหารม้ามันเร็วก็จริงแต่ถ้ามันได้ยกดาบเมื่อไหร่ถึงเราจะถอยออกมามันก็โดนอยู่ดีอะ มันเป็น damage ที่แบบ invisible flame ครับ การยกดาบของมันคือการโดนไปแล้ว1ดอกอะไรเงี้ย
Did you notice the hills nearby?
เขาบอกว่า
Units fighting from higher elevation have an attack bonus against enemy units at a lower level.
อ๋อนี่มันมีภูเขา ใช้ที่ สูงในการ เพิ่ มรัด damage ได้นะครับสำหรับ ศัตรู ที่อยู่ล่างกว่า
Try to lure your enemy to the hills to use the terrain to your advantage.
ลองขึ้นบนภูเขาดูสิแล้วก็ใช้ข้อได้เปรียบจากมัน นี่ครับโคตรแรงเลยเราอยู่ที่สูง อะไรอย่างนั้น ตายตายตายนี่เพิ่งได้คนแรก ไปเลยค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น โอเค ใจเย็น เนี่ยดูดิ ว่าตายหนึ่งแน่เลยเราออกไป
You'll have to earn the gold medal in a different battle, but do not despair.
เหลือ สี่
The silver medal is still within reach.
เราได้เหรียญเงินแล้วตายได้อีก6คนอีก5คนครับถ้าตายครบ6คนก็จะได้เหรียญทองแดงแล้ว ตัวหลังจะตายแล้วโอเค แม่เจ้า อย่า โอเคเหลือ2ไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมใครบอกธนูชนะมันถึกมาก ฮึบ แกเล็งตัวไหนวะ ยิงมัน ยิงมัน อย่า ยิงมัน ยิงมันเนี่ยต้องใช้วิธีนี้ เกือบ <laughs> ตายไป2นะ โอเค เราเหลืออีก4เนาะเพื่อเหรียญเงินจะพยายามนะครับ
Spearmen are about to cross the nearby ford to the west.
พลทหารหอกเตรียม เข้ามาแล้วครับ
Recruit some more units to repel them.
มันเอาหอกมาเราเอาอะไรไปแก้มันจริงๆหอกแพ้หลายอย่างอยู่ใช่ไหม หอกแพ้การเข้าประชิดใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ม้าไม่ได้ หอกมันเอามาจัดการคาวาลีโดยเฉพาะส่วนตัวที่เหลือได้หมดงั้นผมขอเอาตบกับหอกด้วย Men-at-Arms Men-at-Arms แล้วกัน ใช่ มันจะแทงไม่เข้าเพราะเอาโล่บังนะฮะ มา เข้ามา มันมา6แต่เรามี5แค่นี้มันก็โกงเราแล้ว <laughs> เพื่อให้รู้ว่าเราเอาตัวที่แพ้ทางมาจริงหรือเปล่านะเพราะเขาจะเยอะเรากว่าเรา1ตัวเนาะ ปล่อยให้มันตีฟรีเฮ้ยใจเย็น เมื่อกี้แบบทหาร moonwalk <laughs> มี1ตัวจะตายถอยมา ล่อมาเพื่อน ล่อมาเพื่อนแล้วให้เพื่อนบัง <laughs> เรียบร้อยครับไม่เอาความโกงของ Men-at-Arms เห็นไหม ถึกมาก อ้าว
The final battle approaches.
อันนี้เป็น wave สุดท้ายแล้ว
This time, you are allowed to select two unit types
คราวนี้ ศัตรูเอามา 2 ประเภท แล้วเราก็เลือกที่ 2 ประเภทเช่นกัน
to fend off the enemy. Try to use your units according to their strengths and weaknesses.
เราต้องดูมัน ก่อนครับมัน เอา skirmisher มา กับทหารหอกเอาหอกกับ skirmisher เอา Men-at-Arms ไปต้าน skirmisher ครับแล้วก็เอาธนูยิงหอกไม่สิ ธนูแพ้หอกไม่ใช่เหรอ หอกแพ้ธนูสิ ธนูก็แพ้หอกสิ เนี่ยแต่ธนูมันเกิดมาเพื่อจัดการกับหอกเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าธนูชนะหอก งั้นเอาธนูไปยิงหอกมันเพราะมันก็จะโยนปอกมันจะลองวาดภาพตามนะมันจะโยนหอกข้ามมาเนาะ แล้วมันจะเอาหอกมาแทง เป็น2หอกดีๆนี่เองนะฮะ2หอกโอเคเราเอาธนูไป1แล้วก็ ทหารม้าไม่ได้ครับมันมีหอกมาแก้อยู่กับเป็นเอสอาร์มแล้วกันไม่แนะนำไปแทง จะเอาเป็นแรง2เลยไม่ได้เอาไม่แนะนำไปแทง ใช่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  แล้วก็ธนูครับ โอเค ไป แบบนั้นครับ ห่างๆกันหน่อย แล้วเข้า ใจเย็นครับ ระวังหลังเรายิงข้างหลังให้ มี1ตัวเออมันโดนบังอะถอยไม่ได้ โอ้มันเล่นธนูเรา แย่แล้ว โอเคเข้าเลย เราเสียไป5ครับผมเสียได้อีกตัวเดียวนะ ไม่สิเสียไม่ได้แล้วต่างหากเย้ย ไอ้ บ้าเอ้ยจบ
Achieving the silver medal is no longer possible, but do not worry.
มันไม่มีใครมาเล่นข้างหลัง
Use the remainder of this attempt to learn more about army compositions.
อะ
It will certainly help you in the future.
ระวังระวังถอยยาวๆ มันไล่ตัวธนูก่อนเห็นไหม AI ฉลาดมากอะมันรู้จักที่จะเข้าข้างหลังก่อนเหมือนเราเลย เราต้องวิ่งตลอดนะฮะ รอไปหาเพื่อน นั่นแหละ บ้าเอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ สุดท้ายก็ได้เหรียญทองแดง นี่แหละครับท่าน ผู้ชมความมัน
Good job! The enemy has been defeated, and this area is now under your control.
เยี่ยมยอด เลย ศัตรูตายหมดแล้ว พื้นที่นี้กลายเป็นของเราแล้ว จบนะ นั่นแหละครับผมแล้วมาต่อกันบทเรียนต่อไปในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ